ก็ได้ ก็เพื่อเป็นทางเลือกของการดูแลสุขภาพ
อืม
ก็เลยได้รางวัลนวัตกรรมข้าว
ค่ะ
ที่ทางกระทรวงวิทย์ ร่วมวิจัยร่วมตรวจสอบแล้วก็ให้รางวัล อันนี้ก็เป็น
คือของ คือข้าวของเราเนี่ยได้รับรางวัลมาถูกไหมคะเพราะว่าในเรื่องของ
ครับ เป็นเกี่ยวกับนวัตกรรม
อ่านวัตกรรม
เพิ่มมูลค่าข้าว
นะคะ อืมนวัตกรรมนะคะแห่งข้าวเนี่ยต้องถือได้ว่าเป็นอาหารหลักแต่ว่าของเราเนี่ยปลูกด้วยวิธีธรรมชาติเพียงแต่ว่าให้เขาดูดน้ำวิตามินต่างๆจากถั่งเช่าขึ้นมาด้วยนะคะถั่งเช่าหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่ามีประโยชน์เยอะมากอย่างเช่นอะไรบ้างคะถั่งเช่ามีประโยชน์เยอะขนาดนี้
ก็เกี่ยวกับคนที่ปอดไม่ดีนะครับสุขภาพปอดไม่ดี นะครับแล้วก็เรื่องการไหลเวียนของเลือด
ค่ะ
พอทานไปแล้วเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมัน จากคนที่เดินไม่ได้เนี่ยก็จะอยากจะลุกขึ้นเดิน
อืม
ให้ทานประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนะ
ค่ะ
ในปริมาณที่พอดีนะก็จะทำให้ เรานะสามารถกลับมาเดินได้ ออกกำลังกายเบาๆได้แล้วก็อยู่ที่ ตัวบุคคลแล้วออกกำลังกายเพิ่ม
ก็คือรับประทานข้าวนะคะคือนอกจากที่จะ มีความแตกต่างกับข้าวปกติทั่วไปคือเขาจะมีวิตามินมีประโยชน์เยอะแยะเนี่ยแต่ว่าหลายๆท่านนะคะที่มีปัญหาดังต่อไปนี้นะนะคะอย่างเช่นนะป่วยอยู่อย่างเงี้ยในเรื่องของ หมุนเวียนในโลหิตนะคะแล้วก็ท่านไหนที่แบบว่ามีในเรื่องของระบบไตระบบปอดที่แบบว่าไม่สบายอ่ะไม่โอเคไม่แข็งแรงเนี่ยนี่คือเขาสามารถไปช่วยได้
ไม่ได้
ใช่ไหมคะแล้วก็บรรเทาอาการค่ะของไตอักเสบนิ่วไตก็ได้ด้วยเหรอคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่วิจัยเพิ่มเจอนะครับ ส่วนมากจะได้จากการตรวจสอบ
ค่ะ
มูลค่าที่ที่ช่วย ก็เลย มาแสดงออกให้คนได้รับทราบ
อ่านะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเอามาโชว์และจำหน่ายด้วยนะเพราะว่าทางด้านของตัวข้าวนี้นะคะข้าวกล้องสมุนไพร Cordy Power Rice เนี่ยอันนี้จะเป็นวิธีการปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะแต่ว่ามีประโยชน์ต่างๆเข้าไปเพิ่มเติมนะเพราะว่าเป็นการส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันด้วยของร่างกายได้เป็นอย่างดีชะลอความแก่ก็ได้แล้วก็ต้านอนุมูล
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้านอนุมูลอิสระนะคะและก็สามารถจับกับโลหะหนักในร่างกายได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหประโยชน์เยอะจริงๆเลยค่ะนะคะแล้วก็สำหรับนะคะท่านไหนที่สนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยภายในงานเนาะนะคะต่อกล่องก็น้ำหนักอันนี้เท่าไหร่คะ
ผมนะครึ่งกิโลครับ
อ่าครึ่งกิโลนะคะเอามาจากโปรโมชั่น
หนึ่งกล่องก็หนึ่งกิโล
นะคะอยู่ที่ราคาเป็นแค่กล่องสองร้อยบาทเท่านั้นแต่ประโยชน์เยอะมาก
ครับปกติ ปกติขายกิโลสามร้อย
เอาสามร้อยอันนี้ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท
ครับ
รสชาติของตัวข้าวล่ะคะจะเป็นรสชาติยังไงเอ่ย
ก็ ถ้าทานแรกๆมันก็เหมือนข้าวกล้องนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีความรู้สึก นัวๆของของถั่งเช่าหน่อย
ค่ะ อ๋อจะมีรสชาติหน่วงของถั่งเช่าเข้าไปอีกนิดนึง
ครับใช่ครับ
นะคะอันนี้มีจำกัดไหมว่าถ้าต้องอายุเท่าไหร่ถึงรับประทานได้
ไม่ครับที่ทดทดลองกับตั้งแต่เด็กถึงวัยสูงอายุก็ทานได้ครับ
ค่ะ โอ้โหอันนี้คือรับประทานตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ได้หมดเลยนะคะบำรุงสมองได้เป็นอย่างดีด้วยนะอันนี้นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นค่ะของเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายด้วยเนาะนะคะและนี่ค่ะคือผลิตภัณฑ์นะคะข้าวกล้องสมุนไพร
ครับ ครับ
Cordy Power Rice นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะก็คือนำประโยชน์ค่ะของ